คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูเตรวยนะคะ วันนี้เนี่ย L ค่ะ เจอกับ L ค่ะวันนี้มาในเกม Battleground Royale นะคะ ก็เกมนี้นะ ก็ยังถือว่าเป็นเกมใหม่อยู่นะทุกคนยังเป็นเกมใหม่ที่แบบค่อนข้างจะไฉไลกันเลย ก็จะมีฟีเจอร์เด็ดๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็คือจะมี scatter นะคะ แล้วก็ Y ค่ะ แล้วก็พ่อหนุ่มนะ พ่อหนุ่มเสื้อม่วงนะคะรองลงมาก็จะเป็นอาเจหมวกฟ้า เอ้ยหมวกชมพูแบบนี้นะคะ เรียงลงมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ อัตราการจ่ายก็แบบจะแตกต่างกันไป นี่ค่ะ คือเกมนี้เนี่ยจะมีแบบฟีเจอร์ตัวคูณ ก็คือเพิ่มตัวคูณขึ้นเรื่อยๆนะคะ เวลา combo ลง ก็จะเป็นเกมแบบที่ลงหลาย combo นะ ก็คือตัดไปแบบนี้นะ ฟีเจอร์ที่แบบเด็ดๆเลยคือฟีเจอร์นี้ค่ะ Y Transformation ค่ะทุกคน อุ้ยแบบอย่างเด็ดอะการเข้าเกมฟรีก็แบบใช้ scatter เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้น นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากจะรอเนี่ยสามารถซื้อฟีเจอร์ได้เลย รายเดิมพันคงที่ที่ 720 วิธีนะคะในเกมนี้ วันนี้มาด้วยทุน 115 บาท เดี๋ยวอัดไป 5 บาทก่อน เอา 5 บาททิ้งไปก่อน ดู 5 บาทของเราว่าจะไปได้ขนาดไหน เฮ้ย ทำไมมันไม่ลงเลยอะ เอ้ย เหลือ 80 แล้วเด้อ เอายังไงดี เอานี่ค่ะทุกคน นี่คือฟีเจอร์ Y Transformation ค่ะ ก็คือล็อกแถวกลางนะ ล็อกแถวกลางค่ะทุกคน ก็พอมันล็อกเป็นอันนี้ใช่ไหม เวลาอันนี้ลงมาใน combo ถัดไปอ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้อ่ะ แล้วตัวคูณด้านล่างก็แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ได้ combo นะ อุ้ย ได้ตัวแพงมาค่ะ เฮ้ย กี่ combo แล้วอะ combo แบบโหดจัด โอ้โห bet 5 บาท bet 5 บาท สุด ยังไม่หยุดนะทุกคน โอ้ย combo นี้แบบนานมาก คูณ 15 ไปแล้วนะคะ โอ้ย แตกมาก้อนแรกค่ะ ก้อนแรก bet 5 บาท bet ก้อนแรก โอ้โห เงิน 5 บาทเท่านั้นนะทุกคน ไปถึงระดับ super mega 475 บาท เอ้ย 74.25 เมื่อกี้แบบจมทุนไปแล้ว จมทุนเหลือ 80 บาท สุดๆนะฟีเจอร์นี้แบบอย่างโดนแบบโดนโอ้ยล่อกล่องพยาบาลไปเกือบทุกเพลาค่ะ วายลงแถวหนึ่งแบบนี้ไม่รอดนะได้ตัวแพงไปนะ อุ้ยล้างไปเกือบเกินครึ่งกระดานกันเลยค่ะในคอมโบเมื่อกี้นะแตกมาถึง เท่าไหร่ขึ้นไป คาดว่า ต้องขึ้นถึงระดับเมกาแน่นอน ต้องขึ้นถึงระดับเมกาแน่นอนค่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่มีทีท่าจะหยุดอุ้ย แตกมาถึงระดับ super mega win 1,697 บาท 1,697 บาทใน spin เดียวทุกคน ไปค่ะจัดไป bet 100ไปเลย ไต่ตั้งแต่5บาทจนถึงตอนนี้ไต่ขึ้นถึง100เลยนะคะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย แบบฟีเจอร์นี้แบบโคตรเด็ดอะจริง ใครที่แบบเบื่อเบื่อฟีเจอร์เดิมๆนะเกมนี้แบบโคตรตอบโจทย์อะตอบโจทย์จริงๆยังไงดี เฮ้ยทำไมไม่ลงเลยอะรู้สึกว่าจะเริ่มไม่ลงเอาเรียบร้อยค่ะ Y Transformation ลงมาเรียบร้อยค่ะ ได้ตัวที่แพงไปนะ กล่องพยาบาลลงแถวแรกแบบนี้ไม่รอดโดนกันไปเกินครึ่งกระดานกันเลยทีเดียวล้างไปอีกครึ่งกระดานคอมโบนี้ ก็ ไม่มีอะไรจะฉุดอยู่แล้วค่ะนะตอนนี้ตัวคูณขึ้นไปถึงคูณ7กันเลยทีเดียวนะแตะไปถึง ระดับเมกะแน่นอนหรือ ไปถึงซูเปอร์หรือเปล่า นี่ทุกคน 3,535 บาทใน spin เดียว ก็ถ้ารวมๆแล้วกำไรหน่อๆเลยนะตอนนี้ก็คือ 4,800 นะแต่เราจะไม่หยุดเท่านี้ค่ะ ไปต่อที่200ไปเลย ต้องแตกหมื่นวันนี้ต้องแตกหมื่น โอ้โหคุณลุงที่เป็นวายนะคะเพิ่งมาลงให้อะเพิ่งได้เห็นหน้าคุณลุง ได้มาถึง 1,080 บาทค่ะเอ้ยถ้าเบ็ดหนึ่งได้แบบสัก10เบ็ดก็ขึ้นหมื่นแล้วนะ ล็อก Y Transformation เรียบร้อยรอบนี้ก็โดนกล่องพยาบาลอีกเช่นเคยค่ะ โดนกล่องพยาบาลลงแถวแรกแบบนี้ล้างไปครึ่งกระดานไปเลยจ้ะแม่อุ้ยลงทุกเพลาล้างกระดานไปเรียบร้อยค่ะ เกลี้ยงเกลากันเลยทีเดียวในคอมโบนั้นนะ โอ้โห คือถ้าล้างกระดานอะขึ้นซูเปอร์แน่นอน ขึ้นซูเปอร์แน่นอน เฮ้ย นี่คือแบบ bet ธรรมดา spin ธรรมดานะทุกคนแตกไปถึง 19,510 บาท ตั้ง bet 200 แตกไป 19,000 ใน spin เดียว ฟีเจอร์นี้แบบ ดุแบบแจกดุ เอาละค่ะ Wild Transformation ของเราเนี่ยมาอีกแล้วกล่องพยาบาลอีกเช่นเคย โอ้ยกล่องพยาบาลนี้ วันนี้นะหลายรอบ หลายรอบเลย โอ้โหโดนกันไปแบบนี้ค่ะ คอมโบนี้นะคะก็ยังลงต่อค่ะตัวคูณนี่คือขึ้นไปถึงคูณ7แล้วนะคะคูณ8ไปแล้วค่ะณตอนนี้วายลงแถว2ไปอีก โอ้โหวายลงแถวแรกกันนะคะทุกคน ล้างไปครึ่งกระดานกันเลยทีเดียวในคอมโบนี้นะวายลง2 3 4แบบนี้ไม่รอดค่ะจัดไปอีก1คอมโบนะแต่ก้อนโตมาเรียบร้อยค่ะคาดว่า spin นี้นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา สุดๆสุดๆเกมนี้นี่คือสุดๆ เนี่ยแต่ไปถึงระดับ super mega win ไปแล้วนะคะ ขึ้นไป โอ้โห เหลือจะเชื่อแตกไป 21,840 บาทค่ะใน spin นี้ หลาย combo กันเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะคะสามารถไปตามลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคือเป็นเว็บที่ แอลอะเล่นอยู่แต่ถ้าใครมีเว็บประจำอยู่ก็ตามก็ลองไปเล่นดูนะคะในเกมนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นแบบแตกโหดๆเว็บตรงแน่นอนก็ไปตามลิงก์ที่แอลเล่นอยู่เลยค่ะเว็บนี้นี่ไม่มีประวัติการโกงแน่นอนเพราะว่าเปิดมาหลายปีแล้วนะคะ หลายปีเลย นะสำหรับใครที่ไปเล่นก็ขอให้แตกโหดๆแบบนี้เด้อ